เอาดอกบ่เด้อ
นี่ก็มาซื้อป่าเด้อพี่น้อง คิดว่าปลานิลบ่มี แต่เราเอามาเมื่อวานนี้ ให้เราติดให้ โตละโล ได้แล้วสามโลพี่น้องเอ้ย
เบิดเลย
เพิ่นเลือกให้อยู่
เบิดเลย กิโลไปเลยสองตัวโลเลยบ่
อืมสองตัวโลก็เอา
เออน่ะ แล้วมันหลาย
อืม มันบ่มีตัวใหญ่พี่น้องสองตัวโลก็เอา ที่จริงอยากได้ตัวละโลเบิดนั่นแหละ
อ่ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ เดี๋ยวให้เพิ่นติดไปเรื่อยๆสะอึกสิไปหาซื้อ งัว มีอยู่บ่งัวเขาขายบ่ละติ
อ๋อของเขาเดี๋ยวมันผ่านไปเลย
บ่มีหรอบ่เดี๋ยวนี้
มันผ่านไปเลย
อืม
แปลว่ามัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยิ้มบ่ฮุบเลยมื้อนี้
ยิ้มฮุบดีใจพี่น้อง มา
มีข่าวดี
ข่าวดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ฝากเงินฝาก
ฝากเงินมาให้ซื้อ
ฝากเงินมาให้ ซื้อกับข้าวพี่น้องก็
กับข้าว พี่น้อง ม
มี
คือีว่ากระยากระยาซอย
ซีน มีซีนหมูซีนงัวแต่ว่า
ง่วง
มันบ่มีซีนงัวเด้อก็ขอโทษนำ แม่นี่หลายเพิ่นบ่มีก็เลยเอาซีนหมูเป็นสองโลเอาเพิ่นให้สองโล
เขาเขาบ่ได้ฆ่ามื้อนี้ฮะ
เขาบ่ได้ค่า
เขาหาซื้องัวมาได้
เขาหาซื้องัวบ่ได้โควิดเขาไม่ออกจากบ้าน
โควิดมาออกจากบ้าน
มาแกะรีวิวให้พี่ปันเดียวไปรีวิว
น้อง
ให้ เอฟซีเบิ่งว่ามีอย่างแน่ อันนี้ไก่พี่น้องไก่กา
เอาใส่กระโตกแล้วมันสิ
ตั้งครัว หากระเลี้ยวเมื่อกี้นี้
มันสิเตะ
ข่าว
ข้าเอา
ซื้อข่าวก็
ไก่ลาดพี่น้องหกโต โตละสองร้อยบาทไก่ลาดเด้อพี่น้องบ่แม่นไก่พันธุ์
อันนี้คือน้ำเบกกี้พี่น้อง
ของแห้ง เอ้ยใส่กระโตกปูปลา
น้ำเบ
ใส่
มันมัน
กกี้
ถุงยางเอามาใส่มาถุงยาง
ข้าว
ที่สองสี่หกหกขวดเลยพี่น้องน้ำเบกกี้ได้มาหกขวด
สิใส่ถุงยางไม่ได้ไม่ได้ เออ
น้ำมา
เป็นนัวฮอทดอกเอามา
แป้งนัว
เฮ้ย
มันดอกพี่น้องหนึ่งถุงนี่
อืม ฮอทดอก มีถุงถุงนัว
สองถุง สามถุง
โตบากใหญ่แล้วพี่น้องว่าโลป่าสองโลไปเลย
สี่ถุง
ฟ้าวเอามาเอาเลยบ่ได้ให้เพิ่นให้ถุงให้
ห้าถุง
ให้ให้เอง หนึ่งโตไก่
หกถุง นับพร้อมได้ยันบ่ถือ
อืม
หกถุงเลยเนาะ
หมู
กินหมู
นึ่งไก่
ไก่บ่อันนี้
หมู
หมูหมูมีหมูมีงัวละเอาไก่เปลี่ยนเออ
หนึ่งถุง สอง
เอาคิดเลยดิ
สาม
บ่มีงัวเอาหมูแทนพี่น้อง
เออหมูเออ
สี่ถุง
ตื่นเต้นแล้วว่าค่อยบ่เป็นทับหน้าซับหลัง
ตื่นเต้น ดีใจ
ห้าถุง
หิวอาหารมาหลายเดือนแล้วอุ้ยดีใจขนาด
ดีใจ
หกถุง
ว่าพิษถึกพิษถึกว่า
เจ็ดถุงพี่น้อง
แปด
เจ็ดถุง เก้าถุง
เอา
สิบถุง สิบเอ็ด
สอง
สิบสามถุงพี่น้อง
ฮะสิบเอ็ดกับสิบสอง
อ๋อสิบสามสิบสองแล้ว
โอ้สิบสอง
แล้ว
นับก็ยังมาดูพี่น้องสิบเอ็ดมาสิบสามบาทเลยสิบเอ็ดกับสิบสอง
ลง เอาลง ตื่นเต้น
มันดีใจแทบบาทนี้
ทงละโลเด้อพี่น้องสะอึ่งสั่งให้เขาเจ้าเฮ็ดทงละโลให้
เออ ถุงละโลเลยพี่น้องมาคนละกัน
ก็เลยประยายกันเฮือละสองโลเฮือละสองโล
ตื่นเต้นเฮ้
ไก่กับเฮือละโตหกโต
ขนมคนละ
หนึ่งถุง
ขนมหนึ่งถุง
สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
หกเลยพี่น้อง
หกถุงพี่น้องครบแล้วอันนี้
หก ขนม
หนึ่งถุง สอง
สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หกถุงพี่น้องครบ
มี พิเศษเป็นนัวอีกพี่น้องเงินมันเหลือก็เลยซื้อเป็นนัว
เงินมันเหลือก็เลยซื้อ
ซื้อน้ำเมื่อกี้เงินมันเหลือ
น้ำที่เด้อพี่น้องอันนี้
ซื้อขนมให้เด็กๆนำ
สี่
ปลานิล
อันนี้
หนึ่งโล
สี่
หก สองโลมันตายแล้วตะกี้ยังดีอยู่
อืมไอ้ผงกระตายก็
สองโล สามโล สี่โล
อ่า
ห้าโลมันออก
มันออกมันเหลือ
ฮะ
เอาคือห้าโล
ฮอดอยู่บ่ ห้าโล
เอา
นับผิดหรือบ่หนึ่ง
นับลงอีกแล้วนะคะ
สอง
สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าเออหกตัวนี้
ฮะ
อ๋อ
อ้าวปลามันออกบ่ตัวนี้
เออปลาออกจากถุงนี่เลยนะถุงถุงขาด
เออถุงถุงน้อยฮะดิ
เออดู
ถุงขาด
เออใช่ตัวนั้นนะ
มันมันบ่ฮอตตัวละโลเลยพี่น้องก็เลยเอาสองตัวโล ไปเอาก็เอา มันก็โตกมาปั่นให้แม่น้องเกดให้น้องตะให้สาวต้อยและสาวอึ้ง สร้างมาปั่นเดียว
ไข่ได้ดีวิตเพิ่น
เน่ไข่
ไข่พี่น้อง
ลืมไข่ดิพี่น้อง
เก็ต
ไปเอากระโตกมาใส่เลยนะ
เบิดเลยกระโตก
เอ้าใส่ ใส่ใส่
ลืมไข่พี่น้องเอ้ยเกือบ
ยำมันเปื้อนนั่นแหละ
เกือบกินคนเดียวไข่
ลืมยาก
เก็บแบบกระโตกให้แม่ไม้ไปตกน้อยสองใบเด้อ
อันนี้ไม่แน่เกด
เอามีดมา
เกือบไว้กินคนเดียวไข่ ใส่แก๊สมาเพราะว่าย่านมันเตะ
มาพี่
มาพิมิค่ะ
ลูกสิไปหาเอาเลย
ไอ้คุณแพงแพงเลย
เปิดซะ
สี่สิบสอง
เออขุดดีแล้วเนาะ
เปิดนะ
ซื้อมาตรงหาไส้ไป ไปซื้อแถวห้างได้
โดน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 ปั้นปั้น
ฮะ
ปั้นนี่แหละ
ไข่หกแผงและจำนวนเงินห้าพัน
เอาเอาจับจับพอดีดีใจ
เออของอ้ายเลยตัวนี้นะอ้ายดีใจ
จับจับ
เอาเอาให้โควิดฮับเอาเลยนี่
อ่าโควิดครับเอา
โอ้ยแตกแล้วให้โควิดครับ
อ้าว แม่น้องเกดหนึ่งแผง
แม่น้องเกดได้เลยเด้อพี่น้องดีใจบ่หุ่มเลยได้ไข่ต้มให้ไอเดชกินแล้ว
อาสาต้อยหนึ่งแผงฮับเลย
อ่า
อันนี้สาวอึ้งโพดสะอาดหนึ่งแผงเอาไว้ข้างหลังที่เหลือเอาให้เขา
มาถึงเราพูดจะ
ที่เหลือก็เอาใส่กล่องเอาไป
เอาใส่กล่องไปยังสามแผงพี่น้อง
เหลือ สามแพง เอา
หนึ่ง ปลาเอาโตเอาสองโตแล้วตัวเดียว
สองโต
เอาสองโตปีสองเทื่อ
ปีสองเครือประหยัดประโยชน์กินพี่น้อง
ให้น้องเกด ตัวเอาตัวหนึ่งเอาตัวใหญ่ตัวโล
ต้อยผู้เดียว
สะอึกตัวหนึ่งตัวละโล ไก่ ให้น้องเกด
ไก่ เกดตัวหนึง
ตาต้อย
ต้อยตัวหนึง
เป็นอย่างหมูจ้ามา
หมู
เออให้เราพูดละสองโล
อ้าว แม่น้องเกดอันละยุบเอาแล้วได้แบบนี้
เออ
แต่ต้อยยุบเอา
ไก่สะอึกตัวหนึ่งพี่น้อง
อ้าวลืม
อืม
อ้าว ทำดอกเลยพี่น้อง
อ่ะขนม
เออ ขนม
เป็นนัว
เออเป็นนัว
เนาะ
เออปันกันพี่น้องเอ้ยปันกันกิน
ทำดอก พวกเราบอก
อ่ะครบเลยยังสาม
เออนะเมื่อกี้
อ่ะเป็นนัวนี่
เออยังเป็นนัวเลย
เมื่อกี้
เนี่ย
เออเมื่อ
เฮา
อ่ะยังยังสามไปเลย
กี้ หมูเลยจ้ะคู่ละสองโลได้
เอา
เออมาอีกคู่ละถุง เออ
หยิบเอาถ้อยคนละถุง
เออ หมูคนละถุง
คนละถุงคนละซองแต่ว่าเนื้อมันบ่มีเนาะ
เออเนื้อมีแล้วเปลี่ยนเป็นอัน เป็นเนื้อหมู
เนื้อหมูเนาะ
อันนี้ที่เหลืออ่ะยังอีกสามเนาะพี่น้องเดี๋ยวเป็นนัว
ยังพระเท่ามี ไอดอนแล้วก็เออปานน้องถ้าอื่นก็สิไปส่ง
อุ้ยไข่ไข่แตกไข่แตก
อ่าคลิปนี้ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราคุณแม่มี ขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ โอนเงินมาให้ซื้อแนวกิน ดีใจหลายรอดตายเลย
ดีใจจน หุ่มหมดแล้ว เคิร์ดเอื้อ
เคยเอื้อดีใจ
แม่น้องเกดตื่นเต้นบ่จักได้เฮ็ด บ่จักแนวเว้าเลย
คน ข้างหลังกล้องเต้นเลยจะได้กินอาหาร
ให้น้องเกดค่ะ
โอเคขอบคุณแม่หลายเด้อดีใจ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
หลายเด้
หลาย
ดีใจหลายๆ
อ
กักโต เศร้ามื้อได้กินแต่มี่กับไข่
มีกับไข่แม่น้องเกดต้มหน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้พร้อมอย่าว่า
กินแต่หน่อไม้ไม่ได้กินอาหารเลย
อาหารเป็นหลักคือหน่อไม้เลย
ขอบคุณแม่หลายๆเด้
แม่หลายเด้
อดีใจหลายผู้ได้สิเว้าไม่มีว่าดีใจ
อให้แม่
ดีใจให้สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เมเด้อ
ยังดีใจอยู่เลยนี่
ให้เจ้ามันยืนมันยืนเด้อให้อยู่ดีไม่แห้ง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยเลยพี่เนาะแม่เมย์เอ้ย
มันฝากเงินมาให้สาวอึ่งแปดพันบาทมาซื้ออาหาร แต่จำนวนเงินห้าพันห้าร้อยบาทแล้วก็ ที่เหลือก็ให้สาวอึ่งเก็บไว้ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อให้แม่
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อยู่ดีมีแห้งแล้วก็
อยู่ดีไม่แห้ง
รวยแล้วก็รวยอีกแล้วก็
ให้ให้ได้ซ้ำนี้
ขอให้แม่ ขอให้แม่มีแต่ความสุขมีแต่ จะสิบานอะไรล่ะ
มาจากแล้ว
เออ ขอบคุณแม่ค่ะแหละดีใจหลายขอบคุณแม่หลายๆ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนั่นแหละ
มีแต่ขอบคุณแม่เม่จากใจ
ที่เมตตาเนาะ
ดีใจหลายซื้อมาครบแล้วกะ
ดีใจ ที่เมตตา
สีเมื่อแรงสิพันกับปุ้นกินมือเกียหมูกระทะ
อืม
<laughs> อยาก
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วละบาทเนี่ย
เพราะว่า อยากหยัง
กินเต็มที่
เบิ่งในโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเบิ่งในโทรศัพท์
เติมลายเอิกเอิกเหรอ
อยากกินหมูกระทะเด
เฮ็ดอ้ยู่ในเพจหมูกระทะเด้เหรอ
นั่นแหละโอ้ย
ไปกินก็ไม่ได้กินแล้วบ่มีเงินเหรอ
เด็กๆกะ กิ๊กก๊อปมาพี่น้องจับโทรศัพท์มาเบิ่งและกะกบกบกบอยากกิน
ฟังเสียง
แล้วนี่อยู่เฮือนเลยน้อง ดีใจหลายพี่น้องก็ขอบคุณแม่อีกครั้งเด้อแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี อย่าลามากันเด้อพี่น้องอันนี้เว้าจากใจอาการกะ บ่ค่อยจะสุภาพปานใดก็ขอโทษนะพี่น้องเด้อ
ตื่นเต้น
ออกอากาศแบบนี้แหละดีใจ
ดีใจ
ดีใจคนบ่เคย
ดีใจแห้งอาการมันกะค่อนข้างสิ
เออคนมันอันนั้นไม่ดีเนาะเรียบร้อยเว้าบ่สุภาพปานใด
บ่เรียบร้อยปานใดก็ขอโทษเด้อขอโทษนำพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่มันว่ายากกับบ่อยากงามปานใดก็ขอโทษหลายๆตื่นเต้นได้กินอาหารพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดแล้วก็
ตามเลย ซ่องแม่น้องเกดนะจ้า
กะต้อยแม่ลิงเดี่ยวด้วยจ้าฝากอีซี่ติดตามด้วยจ้า
ฝากซีติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ที่ได้กาเกียมเอาอาหารไปส่ง